นี่เป็นรองเท้าคริสตัลที่ลูกค้าออกแบบมาอย่างดีไม่กัดเท้าแน่นอน ผมคิดไปคิดมาควรมอบให้คุณที่สุดแล้ว หวังว่าคุณจะชอบนะ
ฟู่ปัวยา
ของอะไรอ่ะ
เออ
เขามีใจมากเลยนี่
ครั้งก่อนเขาอาจเห็นว่ารองเท้าส้นสูงที่ฉันใส่มันกัดก็เลยอะ กู้ซีเฉิงเดี๋ยวก่อน เฮ้ย โอ๊ย
ทั้งหมดนี้เตรียมไว้ให้คุณ
ฉันเหรอ
คืนนั้นผมก็บอกแล้วนี่
在最寻常的地方，想和你作伴，
ต่อไปรองเท้าที่คุณใส่ ผมจะเป็นคนซื้อให้เอง
逛整个城市，黎明到夜晚，看那一场盛大的烟火从星空划过，映入你的眼中更璀璨。你有种特别魔力，
นี่มันเยอะเกินไปแล้วมั้ง คุณทำอะไร
อยู่เฉยๆ
乱，也让好多时刻变得不平凡。收集点点滴滴的喜欢，
ต่อไป
装进糖果罐，等到那天分给你一半。
คุณไม่ต้องใส่ส้นสูงที่กัดเท้าแล้ว แล้วก็ ไม่ต้องทำเรื่องที่ตัวเองไม่ชอบด้วย
好心情与你有关，坏天气与你有关，我的世界阴晴跟着你变换。白日梦与你有关，失眠也与你有关，你是谜题唯一的答案。
รองเท้าสวยมากค่ะแต่ฉันรับไว้ไม่ได้ ส่งกลับไปให้คุณแล้ว
你有种特别魔力，总让我心乱，也让好多时刻变得不平凡。收集点。
ขอบคุณสำหรับความหวังดีค่ะ